สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับดาวพระเคราะห์นะ ตัวเลขทั้งหลาย การวิเคราะห์ดาว อืม เมื่อคุณเรียนรู้เกี่ยวกับดาว เกี่ยวกับตัวเลขตรงนี้แล้ว คุณสามารถไปดูเลขในบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ บ้านเลขที่ ทะเบียนรถ หรือคุณจะไปเรียนทางโหราศาสตร์ เจ็ดตัวเก้าฐาน เจ็ดตัวสี่ฐาน หรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับตัวเลข คุณก็สามารถไปดูได้หมดเลย ทีนี้เราก็จะต้องมาเริ่มจากรู้เรื่อง เรื่องดาวกันก่อนเนาะ เรื่องดาวเรื่องตัวเลขนะ ดาว ดาวพระเคราะห์ทั้งหมดก็จะมีแปดดวง ได้แก่ ดาวเลขหนึ่งดาวอาทิตย์นะ ถึงเลขแปด ถึง ถึงดาวราหู ทีนี้เราจะต้องมาแบ่ง แบ่งดาว อ่า แบ่งตัวเลขออกเป็นสองประเภท คือดาวศุภเคราะห์ คือดาวที่ให้คุณทางบุญญฤทธิ์ เป็นดาวกุศล แสดงถึงอิทธิพลในทางที่ดี นุ่มนวล ให้พระคุณ ได้แก่ดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส และดาวศุกร์ ประธานดาวศุภเคราะห์ก็คือดาวพฤหัส แล้วดาวบาปเคราะห์ก็จะให้คุณทางด้านอิทธิฤทธิ์ ความเป็นอกุศล แสดงถึงอิทธิพลในทางร้าย บุมบาม หรือให้พระเดช ได้แก่ดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวเสาร์ ดาวราหู ดาวประธานบาปพระเคราะห์ก็คือดาวเสาร์ส่วนดาวเกตและดาวมฤตยูเป็นได้ทั้งศุภเคราะห์และบาปเคราะห์ มีทั้งให้คุณและให้โทษขึ้นอยู่กับดาวพระเคราะห์ที่มาสัมพันธ์ถึงกันนะ ตอนนี้เราก็จะมาเรียนรู้กับดาวแต่ละดวงนะ เรียนรู้ดาวแต่ละดวง การกำเนิดของดาวตัวเลข แล้วก็ความสัมพันธ์คู่มิตรคู่ศัตรูเนาะ ก็จะมีเกี่ยวกับตำนานตำนานชาติเวรด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็อามาเรียนรู้กันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาคุยกันถึงเรื่องดาวมฤตยู ดาวมฤตยูเลขศูนย์นะ หมายถึงอะไร เทพเจ้าแห่งความตาย แห่งความสูญสิ้น สิ่งเร้นลับ แหล่งรวมโรคภัยทำลายล้าง หรือว่าการเปลี่ยนแปลง เป็นดาวใหม่เนาะ เลขศูนย์ ดาวมฤตยูเป็นดาวใหม่จึงไม่ ไม่ได้มีกำหนดใน ในทักษะในทิศ ในทักษะเนาะ บอกว่า เออ เลขศูนย์ แทนด้วยเลขศูนย์ เจ้าแห่งปฏิวัติ เออ เจ้าแห่งปฏิวัติ นักคิด นักคิดค้นทันสมัย เดินทางต่างประเทศ นะ คือเลขศูนย์คือความว่างเปล่าอ่ะ เอาแน่เอานอนไม่ได้ เออ เขาเรียกว่าสิ่งเร้นลับก็ได้ เอ่อ สิ่งเร้นลับ รักอิสระ รักอิสระ ทำอะไรก็แปลกๆ แต่มีญาณสังหรณ์นะ มีญาณสังหรณ์ มีสัมผัสดี เป็นนัก นักสำรวจ เขาบอกนักสำรวจ นักท่องเที่ยว นักวิทยาศาสตร์ มีสติปัญญาไว เออ ผันผวน เขาบอก ผันผวน หรือมีญาณสมาธิ นะ ก็ จะเกี่ยวกับอะไร ชอบทดลอง เออ ชอบทดลองก็ได้ ชอบทดลอง เออ ชอบทดลอง หรือ เขาเรียกว่าอะไร ลักษณะ ลักษณะสัญลักษณ์เป็นเหมือนอะไร วงกลม เป็นวงกลม เป็นวงเวียน นะ ที่ว่าง เป็นหลุม เป็นบ่อ เป็นอุโมงค์ นะ ก็ คนทรงก็ได้ เออ เป็นคนทรง เป็นพวกอะไร ซึ พวกสืบสวน สถานที่ก็จะเป็นพวกเหมือนห้องทดลอง สถานที่สื่อจิต สุสาน เออ สุสานป่าช้า ถ้าร่วมกับดาวเสาร์นะ หรือสถาบันจิตเวช ห้องบำบัด ห้องบำบัดจิต อืม กระทรวงการต่างประเทศ ต่างจังหวัด บนรถ บนเรือ เครื่องบิน กระทรวงการท่องเที่ยว กระทรวงพลังงาน ยานพาหนะก็ได้ โรงแรม สถาน สถาบันค้นคว้าวิทยาศาสตร์ การวิจัยหรือเขาเรียกปรมาณู เนาะ เกี่ยวกับทิศก็ไม่มีทิศเนาะ เพราะว่า ไม่มีทิศ แล้วก็ธาตุ ก็เรียกว่าอากาศธาตุอ่ะ หรือธาตุลม เป็นมิตรกับ เป็นมิตรกับอะไร ไม่อ่ะ ไม่มี ก็ตัวเองน่ะ เป็นมิตรกับตัวเอง เป็นศัตรูกับอะไร ก็เป็นศัตรูกับตัวเอง แล้วแต่ว่าจะไปอยู่ ไปอยู่ ไปอยู่กับเลข เลขอะไร เออ จะไปอยู่เลขก็จะไปเสริมเพิ่มพลังตรงนั้น ถ้าไปอยู่เลขข้างหน้า ก็พลังก็ไม่ได้เยอะ แต่ถ้าไปอยู่เลขตรงข้างหลัง ก็ ก็จะเพิ่มเนาะ อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาคุยตอนที่เราไปผสมตัวเลขอะไรนี้ก่อนเนาะ ถ้าเป็นสี ก็บอกเป็นดาวใหม่ไม่มีสี ไม่ได้กำหนดสีเนาะ หรือสีว่างเปล่าอ่ะ อัญมณีก็ไม่มี ถ้าเป็นสัตว์เขาบอกว่าสัตว์อะไร นกอินทรีเหยี่ยวนกนางแอ่น หรือเชื้อโรคนะ ที่ ที่ไม่มีรูปร่าง ถ้าอวัยวะโรคภัยก็จะเกี่ยวกับอะไร ส่วนที่เกิน ส่วนที่งอกออกมา เช่นนิ้ว เอ่อ ติ่งหูส่วนเกิน ถ้าโรคบอกโรคประสาท ประสาทหลอนเพ้อ โรคที่เขาเรียกว่าหาสาเหตุไม่ได้ โรคเวรโรคกรรม อืม โรค โรคเฉียบพลัน โรคไซนัส โรคปอด โรคหลอดลม ถ้าไปอยู่กับ สมมติว่า เออ ศูนย์เนี่ยไปอยู่กับเลขสี่ มันก็จะเกี่ยวข้องกับอะไร ปวดหัว โรคสมอง สมองพิการ อันนั้นก็ อันนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูตอนที่เราผสมดาวกันเนาะ ถ้าเป็นด้านดีเขาบอกว่ามีความเชื่อมั่นตนเองสูง มีแนวคิดแปลกๆใหม่ๆ มีญาณสังหรณ์และสัมผัสดี มีความคิดริเริ่ม เอ่อ เขาบอกมีสติปัญญาเฉียบแหลม คิดอะไรไว เขาบอก เริ่มแบบ คิดอะไรแบบรวดเร็วอ่ะ เออ คิดอะไร คิด คิดเร็ว มีความสามารถพิเศษ หรือเขาเรียกพวกเทคโนโลยีก็ได้ พวกนักประดิษฐ์ อืม คิดอะไรแบบแปลกๆ เออ ประดิษฐ์อะไรขึ้นมาเนี่ย เออ ก็ไม่เหมือน ไม่เหมือนใครเขาก็ได้ แต่ถ้า ถ้าเป็นทาง ทาง เออ ทางด้านดีเขาบอกชอบค้นคว้า มี มีจินตนาการทันสมัย นะ หรือ หรือพวกใช้เวทมนต์ เออ ถ้าเป็นด้านเสีย ถ้าเป็นด้านเสียบอกเอาแน่เอานอนไม่ได้ เอาแน่เอานอนไม่ได้ ก็บอกว่าขี้หงุดหงิดอะ ละเลยต่อระเบียบแบบแผนประเพณี เออ ชีวิตผกผัน ภัยอาเพศเนี่ย นอกลู่นอกทาง เออ นอกลู่นอกทาง พวกแหกคอก ดื้ออะ พวกดื้อ ชอบขัดแย้ง เจ้าอารมณ์ โกรธง่าย อารมณ์ตึงเครียด หรือเอาแต่ใจ เขาบอก ขี้โลก เออ หรือการชำรุ การชำรุดสูญเสีย เออ อย่างผิดปกติ หรือพวกท้อแท้ พวกเหนื่อย เหนื่อยคาดการณ์อะไรยาก เนาะ ก็บอกว่าพวกเลขศูนย์ก็จะมีอะไรแปลกๆอยู่แล้ว จริงศูนย์นี่ ถ้าใน ในบัตรประชาชนของเราเนี่ย ถ้ามีเลขศูนย์หลายตัว เออ ถ้ามีเลขศูนย์หลายตัวเขาบอกว่าเป็นคนมี sixth sense นะ มีความคิดที่แปลกๆ เออ แปลกๆไม่เหมือนใครเขา เออ เป็นคนทันสมัยก็ได้ แล้วเดี๋ยวถ้า ไป ถ้าอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ มันก็ค่อยไปดูอีกทีเนอะ อันนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันดีกว่าเนอะ ค่อยมาคุยตอนที่เราผสม ผสมตัวเลขกัน เนาะ ตอนนี้ ก็ ดาวมฤตยูตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยว ตอนนี้ก็ ก็คงต้องรอ รอที่กศน.เปิดนะ แล้วเราค่อยไปเรียนกัน แต่ตอนนี้เราก็ค่อยๆ เออ ค่อยๆจำ จำไป ตอนนี้อาจารย์มีเวลาก็จะมาทำคลิปสอนไปเรื่อยๆเนี่ย นะ แล้วเดี๋ยวโรงเรียนเปิดเมื่อไหร่เราก็ค่อยไปเจอกัน นะ แล้วเราก็มาตั้งดวงดูกัน นะ ก็ตอนนี้ก็ค่อยๆเรียนกันไปก่อนเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ว่างๆก็จะทำมาเรื่อยๆเนี่ยแหละ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันเนาะก็ขอให้ให้มีความสุขกันทุกคนนะ สุขภาพแข็งแรงนะ เอ่อสุขภาพแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัยไปไหนปลอดภัยนะ เอ่อมีโชคมีลาภร่ำรวยกันค่ะ งั้น ก็แค่นี้เนาะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามของอาจารย์แม่ด้วยนะคะ